สวัสดีครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็คือเก่าครับ พ้อหน้ากันมีแต่กินคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ มาพาพี่พาน้องกินส้มครับ ส้มบักขามนะครับผม ส้มบักขามนะครับ พร้อมกับแจ่วนะครับ แจ่วบ่าวขุนแผนเฮ็ดเองนะครับผม มี
ใส่หยังแน่นี่
ใส่บักพริกนะครับ พริกป่นเนาะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะครับ โรยบางๆ นะครับ ข้าวคั่ว ปลาแดก ชูรสนะครับ ปลาแดกเป็นโตเลยครับ นี่ครับ โตใหญ่ๆ นะครับ
ปลาหยังนี่
ตัวนี้น่าจะเป็นปลากระเดิดครับผม ปลากระเดิด
กระเดิดเนาะ
ปลากระดีนะครับ ปลากระดีบ้านเฮานี่ แล้วก็ใส่ด้วยหัวหอมนะครับ น้ำตาลนะครับผม เพิ่มความเข้มข้นจักหน่อยนึงนะครับ มื้อนี้อากาศลมว่อยๆ นะครับ ลมว่อยๆ ลมกลับมาอีกนะครับเนาะ หลายคนก็อาจสิเป็นหวัดเป็นไอได้นะครับ
แต่ว่าขามนี่มันแก่แน่เนาะ
ครับ บ่เป็นหยัง แซ่บ แก่ ครับ เมนูยั่วน้ำลายครับ เมนูยั่วน้ำลายนะครับ ใส่หอมนะครับ แก้หวัดไปนำนะครับผม บอกเลยครับว่าคลิปนี้นะครับ ไผมาเบิ่งบ่น้ำลายไหลก็บ่จักคำสิเว้าคือกันครับ ขนาดบ่าวขุนแผนเฮ็ดยังบ่ทันได้ชิมนี่ยังน้ำลายไหลไปนำแล้วครับเดี๋ยวนี้ เมนูวันหยุดครับ เมนูวันหยุด กินแบบสบายๆ นะครับ เพื่อว่าปวดท้องจะได้เข้าห้องน้ำเลยนะครับผม <laughs> เป็นคลิปที่เฮาเฮ็ดแบบเป็นยาระบายนะครับ ยาระบาย ยาล้างท้องอีกคลิปหนึ่งนะครับผม หลังจากคลิปก่อนที่เฮ็ดตำยมเนาะ ตำยม เมนูล้างท้องนะครับ นี่ก็เมนูล้างท้องอีกครับผม เอา
ขามมาไม่ใส่นี่
ขามก็อยู่เฮือนน้าครับ เฮือนน้าอยู่เฮือนข้างกันนี่แหละครับ
ดกบ่
ก็ดกๆ อยู่ครับผม ดกๆ
โอ้ เป็นตาต้มใส่
โอ้ ต้มใส่กบสุดยอดเลยครับ ต้มใส่กบใส่ปลานะครับ น้ำขาวจุนพูนนะครับ ขาวจุนพูน เอ้า ซิมเบิ่งก่อนเด้อ บ่าวขุนช้าง บ่าวขุนแผนซิมเบิ่งก่อนจักหน่อย
ซิมแจ่วเบิ่งก่อน โอ้ยเนาะ ได้ที่แล้วบ่
มา ได้การครับ
โอเค
มา มากินนำกันบัด
มา มา มา
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างขุนแผนแชนแนลครับ
ครับผม ก็คือได้เปิดมาไปแล้วนะทีแรกเนาะว่ามื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มากินนะครับ เมนูยั่วน้ำลายนะครับ บักขาม
ยามเที่ยง
เที่ยงๆ นะครับ ลมว่อยๆ นะครับ แดดก็บ่จ้าปานใดก็จ้าแน่อยู่ ว่าจ้าก็จ้านะครับ แต่สิลงหนองก็หนาว
แม่น
ครับ ก็เลยว่าคิดเมนูมากินบักขามนะครับ บักขามกับแจ่วนะครับ แจ่วบ่าวขุนแผนเฮ็ดเองนะครับผม
แต่ว่าบักขามมันค่อนข้างเริ่มแก่
เริ่มแก่แล้วนะครับเนาะ ปลาแดกตัวใหญ่ๆ นะครับ ปลาแดกนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตหยิบนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ มุนไปปุ๊บ สุดยอดนะครับ มื้อนี้ฉีกเป็นโตเป็นโตใส่เลยนะครับ
มา ลุยลุยลุย
บ่ว่าหลายครับ กินข้าวเที่ยงแล้ว หาแนวกินส้มครับ แก้ง่วงครับผม
หน่วยเล็กก่อน หาหน่วยน้อยๆก่อน
กินไปนำกะสิตนตากล้องอยู่ครับ
แม่นบ่
น้ำลายสิแตกนำ <laughs> นั่งกลืนน้ำลายอึกอึกอึกเลย บ่าวขุนช้างขุนแผนกินนะครับ
เดี๋ยว เฮาบ่มีปลาแดกแบบปลาซิวเนาะ
หายากครับ ปลาซิวหายาก
บ่ยากเติบอยู่เด้เนี่ย เดี๋ยว
นะครับพี่น้อง ปลาแดกมันโตครับ ฉีกนะครับ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าหยังก็คือว่าห้ามฉีก ปลาแดกมันเป็นหยังก็
จักละ
ผมต้องฉีกนะ มันเป็นหยังนะ
มันสิคาร่ำ แต่ว่าความหมายเลิกๆก็คือมันเปลือง ผู้อื่นบ่ได้กินนำ ถ้าฉีก มาเด้อครับ
ก็เป็นเมนูวันหยุดนะครับ พี่น้องบ้านเฮาเนาะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ส่วนใหญ่กันอยู่นำกัน
นะ
อยู่นำกันก็คิดหาแนวกินส้มซั้นแหล้วแต่ละมื้อบ้านเฮานะครับ บ่ตำบักหุ่งแหน่ก็กินบักขาม กินบักยมไปซั้นนะครับ กินเมี่ยงนะครับ หาเมี่ยงมาตำจั่งซี้นะครับเนาะ ก็คือนี่ ในมันอยากแก่แหน่แล้ว ในมันฝาด
แม่นบ่
แม่นครับ
ปลาแดกมัน โอ้ ตัวใหญ่คักเว้ย
เอาเบิดตัวเลยเด้อ
ตื่นอยู่เด้ อ่ะ เบิดตัว
บ่มีหนอนครับ บ่มีทหารเลยครับ
ตัวนี้เนาะ
กินใส่กับผักหยังก่อน
สะระแหน่
สะระแหน่ครับ เด็ดครับ เอา
ม่วนได้ป่ะเนี่ยตัวนี้
เอาเชิญ เชิญครับ
โอ้ย ตัวนี้ไหม
ผู้ท้องดี เอาเลยครับ เอาเลย
โอ้
ครับ ในมันหลายนะครับ บ่าวขุนแผนขออนุญาตครับ ผ่าเคิ่งนะครับ ผ่าเคิ่ง นี่แหละโครงการคนละครึ่งครับ โครงการคนละครึ่ง
ครับบ่
แม่นครับ ลุยครับ
แต่ว่าถ้าเอาในมันออกครับ แซ่บอีกอย่าง
มันจะบ่ได้ติดคอครับ มันแก่นนะครับ กินในมันใหญ่
ยามบักขามหวานอยากได้หน่วยใหญ่ๆ ยามกินแบบนี้หาแต่หน่วยน้อยๆ แหม
ในมันฝาดครับ ในมันฝาด
ยังเอาในมันออกบ่
เอาโบก เฮ็ดเป็นโบกครับ เฮ็ดเป็นโบกใส่น้ำครับ จะได้เต็มคำนะครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
เสียเวลาตั๊ว
เอา
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เอาออกแต่หน้าบ่วงนั่นน่ะ ผมว่ามันขวางในบ่วงเนี่ย เอา เลียเอานี่
แม่นบ่ สนใจ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมรับเชียร์นะครับ เอ้ย รับฟังนะครับผม คลิปของเฮานะครับ
รับเชียร์ว่ามันฟุตบอล
ยังติดติดฟุตบอลอยู่ครับ
ฮะ มันคาใจบ่
คาใจนะครับ
แพ้เด้
แพ้ได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
แพ้จั่งใด แพ้ทีมสุดท้าย
แพ้ทีมถ้วยตาราง โอ้ บ่อยากเว้า อย่าเว้าไปหลายครับ เว้าละศูนย์ เพราะอยากไปเตะเองครับ เข้ามารับชมรับฟังนะครับ คลิปของบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปกินมะขามนะครับ กินส้ม ส้มมะขามเฮา ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับสองคนเฮานะครับผม เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ รับฟังแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายครับ กินส้มครับ
ซอยลงได้ปะ
ได้กันครับ
ลองดู
เดี๋ยวขอจะข้ามหมด บ่ฮู้ว่าบ่าวขุนช้างเพิ่นกินข้าวหรือยังครับ ว่าบ่าวขุนแผนเรียบร้อยครับ ครับ บ่ทันกินข้าวเลยครับ แต่แล่นแต่แล้วครับ มื้อแลงนี่ครับ
แม่นบ่ ซอยๆ ดู สิเอาช้อนตักเอาเลยนะ มันเสียเวลา ระหว่างนี้ก็คุยไปนำแล้วว่า คือมีอันหอมมีหยังมานำ สิเฮ็ดหยัง
สิก้อยเลยจ้ะ ซอยนี่ลงสิก้อย ซอยผักลงคือก้อย
อ๋อ แม่นแนวบ่ล่ะ
ดีเบิดครับ มาเอาลงไปใส่กัน บ่แม่นของเบื่อครับรุ่นนี้ กินได้เบิด
โอ้ยเนาะ สุดยอด มื้อนี้คือจัดเต็มมาแล้ว
จัดเต็มครับ
หนักกว่าบักยมอีกว่ะ
ไหลลุไหลลวงแท้ครับมื้อนี้ ว่าแม่นคันแทนาขาดนะครับ แม่น มื้อนี้
หนักกว่าตำบักยมอีก
คันแทนาก็บ่ปานเขื่อนครับ เขื่อนพัง
มา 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 ลุยต่อ ลุยต่อ
เอา
คือเก่า
คือเก่าครับ คือเก่า
คำใหญ่ๆ
สำหรับคำนี้ครับ เห็นบ่ครับ พิเศษ โอ้ ได้ขาม หยังเอิ้นว่าขามหมู ขามเฮิมนะครับ ขามเฮิม ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ครึ่ง สุกๆ ดิบๆ ครับผม
เอาขึ้นไปใส่ผักอยู่นะ
อ๋อ ลืมตัวละ ไม่ต้องเลยครับ ไม่อยาก ไม่ต้องเลย
ใส่อยู่
มา มา กินมะขาม กำลังถ่ายคลิป มา กินนำกัน
บ่ถ่ายคลิปนำเด้ เดี๋ยว ตุ้ย
อ่ะ
เอาช้อนแบบมือมันได้หน่อยครับ
เขาเรียกว่าพวกนี้ครับ ก้อยมะขาม
โอ้ ให้ตรวจเบิ่งแน่ โอ้ ให้ตรวจเบิ่งแน่ล่ะ
ง่ายหม่อง ง่ายหม่องครับ
ง่ายหม่องครับบางนึงอะ เสียงดัง
ย่านพี่น้องเขามาเบิ่งแล้ว
บ่ได้ยิน
ฟังบ่ฮู้เรื่องกันนะครับ คุยกันบ่ฮู้เรื่องนะครับเนาะ ก็เลยย้ายมา ย้ายไปทางข้างนิดนึงครับ ส่วนนั้นร้านค้านะครับเนาะ คนเข้าร้านหลายนะครับ พี่น้องเพิ่นมาซื้อของนำนะครับ วันเสาร์อาทิตย์
อืม
ต้องดูดนิ้วด้วยครับ กินมะขาม
นั่นปะ ว่ากินมืออะไรอย่างนี้ ใส่ละ ซอยลงไปหลายๆ ไปใส่เบิด
น้ำเนาะ นิ้วเหลี่ยมบ่ล่ะพี่น้อง
โดน
ครับ เนื้อสุกครับ กับแกล้ม มะขามต้นนี้นะครับ ก็บ่ได้ถึงกับเปรี้ยวแฮงส้มแฮงครับ ยามมันสุกมา มันก็เป็น
ได้ปะ
เปรี้ยวๆ อมหวานนิดนึงนะครับ มันก็กินเล่นก็ได้นะ แซ่บ
อ๋อ ตาบอด บ่ได้กินแบบนี้โดนเลยเด้
ดีขนาดครับ ดีขนาด
ช่วงนี้คิดเมนูหยังบ่ค่อยออก จักสิเฮ็ดอิหยังอะนะ
ก็คิดไปเรื่อยครับ อยากหยังก็หานั่นน่ะมาสู่พี่น้องสู่น้องกิน สู่น้องกินครับ ลางเทื่อก็เป็นเมนูง่ายๆ ลางเทื่อก็อาจสินานๆ เทื่อเนาะ จะเฮ็ดเมนู
นี่ล่ะ เมนูบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
เด็ดๆ นะครับผม เนื่องจากว่าเฮางบบ่หลายเนาะ การเฮ็ดคลิป งบบ่หลายก็เลย
ปลาแดกตัวนี้ขอเด้อ
ใช้งบแบบบ้านๆ เฮานี่ครับ ฉีกครับ ขออนุญาตฉีกครับ
ว้าย อันคนนี่บ่แม่นหยังเด้ คนหาปลาแดกตัวน้อย
ๆ บ่มีครับ
บ่มี
เออ นั่นนี่
คือบ่ค่อยอยากฉีกอะนะ
ลุยเบิดโตเลย
ก็เลยพยายามกินทีละโตไปเลย
สมมาพาควรครับพี่น้อง กินหลายก็ทรมานท้อง ทรมานไส้นะครับ กินหน่อยก็เป็นยานะครับ สำหรับขามนะครับเนาะ ยาระบายนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับเนาะ กินหน่อยเป็นยา กินหลายให้โทษนะครับ ถ้าผู้ใดภูมิบ่ดีอาจจะได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ถ้ากินหลายเกินไปนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิป
คลิปผลไม้ตามฤดู
ผลไม้ตามฤดูนะครับ โอเค ผม ผลไม้ตามฤดูก็คือบักขามนะครับ จ้ำแจ่วนะครับ แจ่วปลาแดกนะครับ ปลาแดกปลาร้าเฮานี่แหละ เฮ็ดเอง
แต่ว่ามันหยุดบ่ได้แม่น
เฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองครับ คือบ่แม่นเอาใส่ขุนแผนเฮ็ดเองเนี่ย คือเฒ่าแม่ เฒ่าแม่ลาวเฮ็ดหมักไว้ตั้งปีที่แล้วนะครับ ปลาแดก
ปลาแดกต้องข้ามปี
ข้ามปีครับ จั่งสิแซ่บเนาะ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอส่ำนี้แล้วครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็นั่งน้ำลายไหลนำอยู่เดี๋ยวนี้ ทางข้าง
แม่นๆๆ
อยู่ข้างกล้องนะครับ มันก็มีหลายอยู่ เพิ่นก็ มันคือนานกินนานแล้วแท้ กินนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้เพิ่นนำอยู่ แต่ว่ามันก็บ่หลายนะครับผม ก็สิเดี๋ยวนี่ไปสมทบให้เพิ่นกินนำกัน โอเคนะครับเนาะ
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า ครับผม ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ